สวัสดีครับพบกับครูก๊อฟอีกเช่นเคยนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้ครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเสริมระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ ในเนื้อหานี้ครับทำไมเราถึงต้องเรียนทำไมเราถึงต้องรู้นะครับว่าระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยมัน ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราใช้ชีวิตในประจำวันนะครับแล้วก็อยู่เกี่ยวกับตัวเราด้วยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องรู้นะครับรวมถึงเรื่องของวิธีการดูแลรักษา นะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ย นะครับ มีระบบ นะครับต่างๆในร่างกายเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับหรือรักษาระบบต่างๆให้คงอยู่กับเราได้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลย นะครับระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนที่เล็กที่สุดของร่างกายของเราคืออะตอมนะครับอะตอม นะจะเข้ายึดนะครับเกี่ยวกับอะไรครับกับโมเลกุลนะครับ นี่อะตอมกับโมเลกุลนะครับนะ ยึดเข้ากันนะครับรวมกันเป็นนะครับเรียกว่าเซลล์นะครับ เซลล์ เมื่อเรามีเซลล์แล้วเซลล์เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดของร่างกายนะครับ โดยที่มีรูปร่างแตกต่างกันไปนะครับเมื่อกลุ่มเซลล์ต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันนะครับเนี่ยทำให้เกิดเรียกว่าเนื้อเยื่อครับ เมื่อเนื้อเยื่อทำหน้าที่นะครับ หรือรวมตัวกันก็เป็นอวัยวะนะครับอันนี้ครูอธิบายนะเรื่องของ ไอ้นี่เลยนะครับเรื่องของการทำงานเรื่องของ ระบบที่พัฒนาขึ้นมานะ นะครับส่วน อวัยวะเมื่อมีอวัยวะเสร็จแล้วเราก็ต้องมีระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายนะครับ และระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายก็จะมีหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็มีวิธีการทำงานเกี่ยวกับระบบอื่น นะครับนะก็จะมาเข้าเนื้อหาในเรื่องของระบบอวัยวะ ที่จะอธิบายในสไลด์นี้ในเนื้อหานี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามีระบบอะไรบ้างนะครับในร่างกายของเรา ระบบที่หนึ่งนะครับที่ต้องมีก็คือระบบผิวหนัง ระบบที่สองเป็นระบบกระดูกและข้อต่อครับ ระบบที่สามระบบกล้ามเนื้อ ระบบที่สี่ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับระบบที่ห้าระบบทางเดินหายใจ ระบบที่หกระบบย่อยอาหาร ระบบที่เจ็ดครับระบบประสาท ระบบที่แปดระบบสืบพันธุ์ ระบบที่เก้าระบบต่อมไร้ท่อครับและระบบสุดท้ายนะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับสิบระบบในร่างกายอ่ะแล้วเรามาดูที่ว่าแต่ละระบบนะครับเราควรที่จะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับ อ่ะเริ่มจาก อันนี้ก่อนที่จะไปแต่ละระบบนะครับ ทุกระบบ นะครับ ทุกระบบเนี่ยเราจะ เสริมสร้างเนาะเสริมสร้างเนี่ยหรือสร้างเสริมการทำงาน นะครับ ของระบบอวัยวะต่างๆในร่างกายเนี่ย ให้มีประสิทธิภาพหรือรักษาให้คงอยู่นะครับ อันแรกเลยก็คือออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ อันนี้เป็นเรื่องที่ควรทำนะครับ อย่างน้อยออกกำลังกาย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ สัปดาห์ละ สามครั้ง นะครับนะครับ สัปดาห์ละสามครั้ง หรือสามวันต่อสัปดาห์ นะครับ ข้อที่สองนะครับ รับประทานอาหารตามหลักโภชนาการนะครับ หรือรับประทานอาหารห้าหมู่นั่นเองอ่ะอย่างนี้ห้าหมู่ก็ได้นะครับห้ามอมะปึ๊บ หรือตามหลักธงโภชนาการที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ถ้าสนถ้าอยากรู้เป็นยังไงนะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆของครูได้นะครับ อธิบายเรื่องของธงโภชนาการแล้วว่าควรรับประทานอาหารสัดส่วนยังไงเท่าไหร่บ้าง นะครับลำดับที่สามนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อย่างน้อยต้องนอนวันละ แปดชั่วโมงนะครับ ต่อหนึ่งวัน นะครับ ควรนอนอย่างน้อยนะครับแปดชั่วโมง นะคือการพักผ่อนนะครับ ข้อที่สี่ครับ รับอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ยังไงครับ ไม่มีสารมลพิษนะครับนะหรืออยู่ที่ตามพวกสวนสาธารณะที่ อะไรมีต้นไม้อย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่าง อันดับที่ห้าครับทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับ ไม่เครียด นะครับ ไม่เครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เราต้องแยกแยะนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยสดใสอยู่เสมอ อันดับที่หกครับ ดูแลรักษาอนามัยส่วนบุคคลนะครับ แต่ละบุคคลนะครับ ก็ต้องดูแลร่างกายตัวเอง เช่นการอาบน้ำนะครับ การชำระล้างร่างกายต่างๆ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและและอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยนะครับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันอันตรายที่มันจะก่อให้เกิด การสูญเสียเกี่ยวกับร่างกายของเรานะครับ ก็ควรที่จะอยู่หลีกหรือให้ห่างนะครับเออนะอันนี้ เป็นเรื่องที่เรา ป้องกันได้นะครับอันดับที่แปดนะครับตรวจสุขภาพประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า เรามีโรค อะไรไหม เรามีภาวะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เราจะได้วางแผนแล้วก็ดำเนินชีวิตได้อย่าง ได้อย่างมีเป้าหมายเกิดขึ้นนะครับบางทีถ้าเราตรวจปุ๊บโอ้ยมีไขมันในเส้นเลือดเยอะเหลือเกินเราก็ควรที่ต้องลดอาหาร นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เรารู้ว่าเรา เริ่มป่วยเป็นโรคอะไรไหมนะครับแล้วก็อันดับที่เก้าเรามาระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับที่จะทำให้สูญเสียเกี่ยวกับร่างกายนะครับเช่นการขับรถหกล้มนะครับหรือการเล่นกันอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ อ่าเรามาดูเรื่องของระบบผิวหนังระบบที่หนึ่งนะครับ เราจะมาดูกับกระบวนการการสร้างเสริมนะครับและการดำรงประสิทธิภาพการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายระบบแรกคือระบบผิวหนังนะครับ ระบบผิวหนังนะครับจะประกอบไปด้วยหนังกำพร้านะครับที่อยู่ชั้นบนที่สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็หนังแท้หนังแท้ก็จะอยู่ในโซนตรงนี้นะครับสีชมพูนี่นะทั้งหมดเลย อ่าแล้วก็ประกอบด้วยต่อมรากขนนะครับต่อมรากขนก็จะเป็นต่อมของเส้นขนของเรานี่แหละเส้นผมนะครับเส้นขนของเรา อ่าแล้วก็มีเส้นขนนะครับเนี่ยนี้อันนี้ครับเส้นขนทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็รูต่อมเหงื่อนะครับจะเป็นรูเล็กๆนะครับ ที่จะขับเหงื่อออกมา ในร่างกายของเรานะครับ มีต่อมไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรานะครับนะอยู่ใต้หนังกำพร้า เส้นประสาทครับที่ให้เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับของเรานะเวลามีการกระทบหรือการ สัมผัสกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของต่อมเหงื่อ อยู่ตรงนี้ครับต่อมเหงื่อ แล้วก็จะขับเหงื่อออกมานะครับ ตรงรูต่อมเหงื่อตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนประกอบของระบบผิวหนัง โครงสร้างและส่วนประกอบของระบบผิวหนังนะครับก็จะมีหนังกำพร้าเนาะเป็นผิวหนังชั้นนอกนะครับแล้วก็จะมีการหลุดลอกออกมาเป็นขี้ไคลนะครับแล้วก็มีการสร้างผิวหนังใหม่ขึ้นมาทดแทนได้ นะครับ นี่ mark keyword ตรงนี้ไว้ให้ แล้วก็หนังแท้นะครับหนังแท้ผิวหนังชั้นนี้จะอยู่ใต้ชั้นหนังกำพร้านะครับแล้วก็มีความหนามากกว่าชั้นหนังกำพร้านั่นเอง แล้วก็ต่อไปครับขนหรือผมนะครับอันนี้เนี่ยจะเจริญมาจากหนังกำพร้าชั้นลึกนะครับมีอยู่ทั่วร่างกายเลยยกเว้นบางที่เท่านั้นนะครับอ่า นะครับ ตัวไปเล็บครับเล็บเนี่ยก็จะเป็นส่วนของเซลล์ชั้นหนังกำพร้าที่ตายแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของในรูปก็จะเป็นเรื่องขององค์ประกอบของเล็บนะครับว่ามี ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบผิวหนังนะครับข้อแรกเลยนะครับรับประทานอาหารในครบห้าหมู่ครับ นะ ที่สองนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ เพื่ออะไรครับได้ขับของเสียนะครับออกทางเหงื่อนะครับนี่ อ่าข้อที่สามครับรับแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าและตอนเย็นนะครับ เพื่อได้รับวิตามินดี ที่สี่นะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอนะครับเช่นการอาบน้ำ นะครับอันดับที่ห้าพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ อันดับที่หกครับ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้ว อ่าอันดับที่เจ็ดนะครับเลือกใช้เครื่องสำอางเท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็นและก็ให้เหมาะสมกับวัยของตัวเอง นะครับแล้วก็อันดับที่แปดนะครับระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดบาดแผล อันนี้คือวิธีการเสริมสร้างนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องของระบบกระดูกและข้อต่อนะครับระบบกระดูกและข้อต่อนะครับประกอบด้วยอวัยวะประเภทกระดูก นะครับกระดูกอ่อนข้อต่อเอ็นผังผืดนะครับรวมกันเป็น โครงของร่างกายนะครับทำงานร่วมกับระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทนะครับช่วยทำให้เกิดการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้คือการทำงานของ ระบบกระดูกนะจะเชื่อมกับระบบกล้ามเนื้อระบบประสาท นะครับ อาชนิดกระดูกก็จะมีกระดูกยาวกระดูกสั้นนะครับกระดูกแบนแล้วก็กระดูกที่มีรูปร่างแปลกนะครับ อ่าอยู่ในตามรูปก็จะเป็น กระดูกนะครับแล้วก็ชื่อเรียกของกระดูกว่ามีอะไรบ้าง การเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบกระดูกและข้อต่อนะครับ อันดับแรกเลยนะครับรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับก็จะมาจากพวกนมหรือพวกปลานะครับแคลเซียม แล้วก็ควบคุมน้ำหนักตัวนะครับไม่ให้มากเกินไป นะครับก็คือง่ายไม่ให้อ้วนนั่นเอง นะครับแล้วก็ให้ร่างกายได้รับแสงแดดอ่อนๆนะครับอย่างน้อยวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับช่วงเช้าและช่วงเย็น แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนนะครับ นี้ต้องหลีกเลี่ยงเลย แล้วก็ระมัดระวังนะครับการเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับที่ส่งผลเกี่ยวกับร่างกายหรือเกี่ยวกับกระดูกของเรา นะครับก็จะช่วยการเสริมสร้าง ระบบกระดูกและข้อต่อให้ มีประสิทธิภาพแล้วก็คงอยู่กับเราต่อไปได้นะครับ ต่อไปเรื่องของระบบกล้ามเนื้อ นะครับระบบกล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทนะครับก็จะมีกล้ามเนื้อลายนะครับกล้ามเนื้อเรียบกล้ามเนื้อหัวใจนะครับเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ครูอธิบายไปแล้วนะครับไปดูเรื่องของระบบกล้ามเนื้อได้นะครับก็จะบอกว่ากล้ามเนื้อลายทำอะไรกล้ามเนื้อเรียบ อยู่ส่วนไหนกล้ามเนื้อหัวใจอยู่ส่วนไหนนะครับและมีหน้าที่อะไร เรามาดูเรื่องการเสริมสร้างและการดำรงประสิทธิภาพนะครับ การทำงานของระบบกล้ามเนื้อ ข้อแรกนะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับ ที่มีประโยชน์ด้วย แล้วก็ออกกำลังกายเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ นะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอ่าอย่างน้อย แปด ชั่วโมง นะครับ ดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว นะครับ แล้วก็ไม่ใช้กล้ามเนื้อที่ทำงานหนัก เกินกำลังของเรา เพราะจะทำให้กล้ามเนื้ออ่อนล้านะครับ หรือเราออกกำลังกายหรือกิจกรรมอะไรที่มันหนักเกินไปนะครับ ก็จะส่งผลถึงกล้ามเนื้อ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บได้ อาจจะทำให้อักเสบหรือกล้ามเนื้อฉีกได้ที่จะมีผลตามมานะครับ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือก่อนที่เราจะออกกำลังกายหรือจะปฏิบัติกิจกรรมนะครับทางกายต่างๆนะครับก็ควรที่จะมีการอบอุ่นร่างกายจากตามภาพกันเลย เช่น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ออกกำลังกายจะมีอยู่สี่หลักนะครับ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับอ่าหรือว่า stretching แล้วก็การ warm up หรือการอบอุ่นร่างกาย แล้วก็เรื่องของ exercise ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะครับ และสุดท้ายคือการ cool down นะครับ คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังจากการออกกำลังกาย คือสี่ข้อก่อน ออกกำลังกายทุกครั้ง หรือการออกกำลังกายกำลังกายทุกครั้งก็ควรปฏิบัติแบบนี้นะครับ อ่าต่อไปเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิต ระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ ส่วนประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยก็จะประกอบด้วยเลือดนะครับ หลอดเลือดนะครับ แล้วก็หัวใจ อ่านะครับ อ่าเลือดนะครับเป็นของเหลวที่ไหลวนอยู่ในหัวใจนะครับนี่อยู่ในหัวใจอยู่ในหลอดเลือดนะครับ มีสีแดงและก็ลักษณะข้นนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับของเลือดเนี่ยมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่เรียกว่าพลาสมานะครับที่เป็นของเหลว ส่วนที่สองนะครับเป็นส่วนที่เม็ดเลือดนะครับ ได้แก่เซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาว แล้วก็เกล็ดเลือด นะครับ หลอดเลือดนะครับในร่างกายเนี่ยแบ่งออกเป็นสามชนิดนะครับ ก็มีหลอดเลือดแดง หลอดเลือดดำ และหลอดเลือดฝอยนะครับ ที่มีอยู่ทั่วร่างกายเลยนะครับ ต่อไปหัวใจครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่ อะไรครับ ที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อหัวใจที่อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจนะครับ ภายในหัวใจเนี่ยจะเป็นโพรงอยู่สี่ห้องนะครับ โดยแบ่ง ห้องบนสองห้องเรียกว่า เอเดียมนะครับ แล้วก็สองห้องล่างเรียกว่าเวทิเคิลนะครับ ส่วนหัวใจห้องบนซ้ายเนี่ยและล่างซ้ายเนี่ยมีลิ้นหัวใจที่เรียกว่า ไบคัสปิดนะครับคั่นอยู่นะครับ ส่วนห้องบนขวาและล่างขวามีลิ้นหัวใจเรียกว่าไตรคัสปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของหัวใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับวงจรนะครับ การไหลเวียนโลหิตผ่านหัวใจนะครับ ดูจากตามรูปแล้วก็ดูตามลูกศร นะครับ เส้นสีน้ำเงินนะครับ หรือลูกศรสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดดำ นะครับ ส่วนเส้นสีแดงนะครับนะหรือลูกศรสีแดงเนี่ยจะเป็นทิศทางหรือเส้นทางการเดินของเลือดเนี่ยที่เป็น เอ่อเรียกว่าเลือดแดงนะครับ หรือเส้นเลือดแดงนั่นเอง อ่ามาดูเรื่องการเสริมสร้างนะครับ และการดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ อันดับแรกก็คือเดิมครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วก็ไขมันตัดทิ้งหรือกินให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ไม่เครียดนะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างเรื่องของหัวใจได้ ระบบต่อไปนะครับเป็นระบบทางเดินหายใจนะครับ ระบบทางเดินหายใจนะครับ จะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยขับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปนะครับ และรับ ก๊าซออกซิเจนเข้ามา องค์ประกอบนะครับของระบบทางเดินหายใจก็จะมีจมูก มีคอหอย มีกล่องเสียง มีหลอดลม มีปอด นะครับเนี่ยมีห้าหลักใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามรูปเลยแต่ละรูปนะครับว่าอวัยวะ แต่ละส่วนอยู่ตรงไหนของร่างกายของเรา อันนี้เรื่องของกลไกนะครับ ตรงเรื่องของกลไกเนี่ย นักเรียน ให้นักเรียนอ่านเองได้เลยนะครับ พอดูได้นะครับ ก็จะอธิบายเป็นหลักวิชาการหน่อยละกัน นะ ส่วนนี้เรามาดูเรื่องการเสริมสร้างนะครับ แล้วก็การดำรงประสิทธิภาพของการทำงานของระบบทางเดินหายใจ ข้อแรกนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะข้อนี้ดีครับ ไม่สูบบุหรี่ห้ามไม่สูบบุหรี่นะครับ หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูง เช่นมีพวกฝุ่น นะครับ อันนี้ต้องป้องกันแล้วก็ ควรมีหน้ากากอนามัยนะครับนี่ป้องกันเอาไว้เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ ใส่แมสนั่นเอง นะแล้วก็ยุคนี้เราแน่นอนเราต้องใส่แมสอยู่แล้วก็จะเป็นการช่วยเรื่องของระบบทางเดินหายใจได้ดีด้วย นะครับและอีกสิ่งที่สำคัญนี่คือการที่อยู่ในสถานที่ที่มีต้นไม้นะครับ ตามรูปเลย นะครับ ก็จะช่วยให้ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อ่าอันนี้ก็จะช่วยเรื่องของระบบ หายใจด้วยนะครับ อ่าต่อไปเรื่องของระบบย่อยอาหารระบบที่หกนะครับ องค์ประกอบของระบบย่อยอาหารนะครับ อ่ะก็จะมีฟัน มีลิ้น มีต่อมน้ำลาย มีคอหอย มีหลอดอาหาร มีกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ตับ ถุงน้ำดี แล้วก็ตับอ่อนนะครับ นี่คือระบบย่อยอาหารจะมีหลายอวัยวะหน่อย ตามรูปเลย แต่ละส่วน อยู่ตรงไหนของร่างกาย อันนี้ตามภาพ นะครับ ดูได้เลย อ่ะ เรามาดูการเสริมสร้างนะครับ และดำรงประสิทธิภาพของการทำงานของระบบย่อยอาหาร อันดับที่หนึ่งนะครับ รับประทานอาหารนะครับ ให้ครบทุกมื้อและก็ตรงเวลา นะครับ มื้อเช้า มื้อวัน มื้อเย็น โดยเฉพาะมื้อเช้าสำคัญที่สุดนะครับ ควรที่รับประทานอาหาร นะ ไปนะครับ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะครับ อ่า มีเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ จะช่วยให้การย่อยเนี่ยได้ดีขึ้น เพราะว่าร่างกระเพาะอาหารจะได้ไม่ได้ทำงานหนักนะครับ แล้วก็รับประทานอาหารที่สะอาดนะครับ ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่กินสุก ไม่กิน ไม่กินสุกๆดิบๆนะครับ เสี่ยงต่อการเป็นพยาธิ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารประเภทชานะครับ กาแฟ และก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นะ แล้วก็กินอาหารนะครับ รับประทานอาหารนะครับ ที่มีเส้นใยอาหาร เช่นพวกผักผลไม้ แล้วก็ช่วยดื่มน้ำ วันละแปดแก้ว เพื่อช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ จะขับถ่ายได้สะดวกขึ้น แล้วก็ฝึกขับถ่ายอุจจาระนะครับ ให้เป็นเวลานะครับ ไม่ควรปล่อยท้องผูก อันนี้ห้าม แล้วก็ทำให้จิตใจแจ่มใสนะครับ ไม่เครียด แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ดูแลนะครับ สุขภาพในช่องปากของตัวเองนะครับ เช่นการแปรงฟัน นะ ให้สะอาดอยู่อย่างเสมอนะครับ ระบบที่เจ็ดครับ ระบบประสาทนะครับ โครงสร้างของระบบประสาทเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนนะครับ ก็จะเป็นระบบประสาทส่วนกลางก็คือสมองและไขสันหลังนะครับ แล้วก็ระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ได้แก่เส้นประสาทนะครับ แล้วก็เส้นประสาท เส้นประสาทสมองกับเส้นประสาทไขสันหลัง นะครับ ระบบประสาทส่วนกลางก็จะมีสมองนะครับ สมองเนี่ยจะออกแบ่งเป็นทั้งหมดสามส่วนนะครับ ก็จะมีสมองส่วนหน้า ส่วนกลาง และก็ส่วนท้ายนะครับ อ่าแล้วก็จะมีไขสันหลังเนาะ แล้วก็มีระบบประสาทส่วนปลาย แล้วก็เส้นประสาทสมอง แล้วก็เส้นประสาทไขสันหลังนะครับ นอกจากนี้ร่างกายยังมีระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของระบบประสาทที่อยู่นอกอำนาจจิตใจให้เป็นไปตามปกตินั่นเอง อ่ะเรามาดูเรื่องการเสริมสร้างนะครับของ ระบบประสาทของเรานะครับ ข้อแรกก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง อ่ะนะครับ อาจจะเป็นอาหารเสริมก็ได้นะครับ ทานอาหารเสริม หรืออาหารอะไรก็ได้ที่ช่วยบำรุงสมองเรา แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็รวมไปถึงครับสังเกตความผิดปกติของระบบประสาทของเรานะลองเช็คตัวเองดู นะครับแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ เพราะถ้าสูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้เกิดหลอดเลือด นะครับหลอดเลือดสมองตีบได้นะครับ แล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อสมองไขสันหลังและก็เส้นประสาทนะครับอันนี้จำเป็นมาก ต่อไปครับระบบที่แปดระบบสืบพันธุ์นะครับระบบสืบพันธุ์ แบ่งเป็นระบบสืบพันธุ์เพศชายแล้วก็ระบบสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับอ่ะของเพศชายนะครับก็จะประกอบด้วยถุงอัณฑะนะครับนะแล้วก็มีอัณฑะ มีหลอดเก็บอสุจิแล้วก็ท่อหรือท่อพักน้ำเพราะท่อพักอสุจินะครับแล้วก็หลอดนำอสุจิต่อมลูกหมากองคชาตรวมถึงตัวอสุจิหรือสเปิร์มนั่นเองนะครับนี่ตามรูปเลยส่วนประกอบ องค์ประกอบของ โอ้ย องค์ประกอบของ อะไรครับระบบสืบพันธุ์นะครับอ่า สืบพันธุ์เพศชายนะครับตามรูปอยู่ตรงไหน ไปดูได้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้มีดผ่าดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอาจจะไม่เหมือนนะ นะครับแต่เป็นองค์ประกอบที่อยู่ตามจุดต่างๆในร่างกายตรงนี้นะครับ อ่ะส่วนโครงสร้างของระบบเพศหญิงนะครับจะมีน้อยกว่าเพศชายนะครับก็จะประกอบด้วยเรื่องของรังไข่ท่อนำรังไข่มดลูกและก็ช่องคลอด นะครับ ตามรูปนี้ ดูได้เลยตามจุดตามส่วนนะครับว่าอยู่ตรงไหน เราจะดูการเสริมสร้างนะครับแล้วก็การดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบสืบพันธุ์นะครับลำดับที่หนึ่งก็คือรักษาความสะอาดนะครับสิ่งนี้จำเป็น รักษาความสะอาด นะชำระล้างอวัยวะเพศภายนอกด้วยสบู่อ่อนนะครับแล้วก็น้ำสะอาดทุกครั้งที่อาบน้ำแล้วก็ซับให้แห้ง นะครับรวมถึงการขับถ่ายทุกครั้งนะครับควรใช้น้ำสะอาด ล้างนะครับแล้วใช้กระดาษชำระซับให้แห้ง นะครับแล้วก็เวลาสวมชุดชั้นในนะสำหรับเพศหญิงนะครับก็ควรจะเป็น ชุดชั้นในที่แห้งสะอาดนะครับไม่ไม่คับแล้วก็หรือว่าหลวมจนเกินไปนะ แล้วก็ในผู้หญิงนะครับที่มีประจำเดือนนะครับควรเปลี่ยนผ้าอนามัยเมื่อมีอาการเมื่อผ้าเนี่ยเปียกชื้นแล้วนะครับก็ควรรีบเปลี่ยนทันที แล้วก็สังเกตความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ว่ามีความผิดปกติอย่างไรถ้ามีความผิดปกติควรไปพบหมอนะครับเพื่อไปสอบถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรนะครับเพื่อป้องกันนะการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์รวมไปถึงเรื่องของโรคติดต่อทางเพศ นะครับและนี่คือการเสริมสร้าง และการดำรงประสิทธิภาพของการทำงานของระบบสืบพันธุ์ทั้งเพศหญิงและเพศชาย ระบบที่เก้านะครับเป็นระบบต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อเนี่ยจะประกอบด้วยต่อมใต้สมองนะครับ ต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ต่อมหมวกไตตับอ่อนต่อมเพศ นะครับต่อมเพศก็จะมี อัณฑะกับรังไข่เพราะนั้นเพศหญิงเพศชายต่างกันที่ต่อมเพศนะครับแตกต่างกันที่ต่อมเพศเท่านั้นเอง นะครับ เพศชาย มีอัณฑะส่วนเพศหญิงมีรังไข่นะครับ การเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพการทำงานนะครับของระบบต่อมไร้ท่อนะครับอันแรกเลยนะครับรับประทานอาหารนะครับที่อะไรครับให้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อต่อมไร้ท่อนะครับ ก็อาหารห้าหมู่ นะ นะครับออกกำลังกายด้วยกิจกรรมที่เหมาะสมกับเพศ และวัยของตนเองนะครับเออ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะครับรวมถึงหลีกเลี่ยงนะครับปัจจัยที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อต่อมไร้ท่อเช่น การดื่มแอลกอฮอล์การรับประทานยาบางชนิดนะครับที่อาจจะมีผลต่อต่อมไร้ท่อถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับถ้ามันจำเป็นก็โอเคกินได้ก็ต้องดูในปริมาณที่เหมาะสมด้วย แล้วก็สังเกตนะครับสำรวจสภาพร่างกายตัวเองนะครับ หากมีการพบ ผิดปกตินะครับหรือมีการพัฒนาช้าเกินไปเนี่ยควรปรึกษาแพทย์นะครับ ต่อไปนะครับระบบสุดท้ายนะครับระบบที่สิบนะครับระบบขับถ่ายปัสสาวะนะครับ อ่ารูปขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยนะครับจะเป็นการกำจัดของเสียนะครับทางไตนะครับจะขับของเสียออกมาทางปัสสาวะโดยมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องก็คือไตนั่นเองนะครับตรงส่วนกะตรงกลางส่วนที่เว้าเป็นกรวยไตนะครับจะมีท่อไตออกมาไปยังกระเพาะปัสสาวะ ไตมีหน้าที่กรองของเสียนะครับออกจากเลือดที่ไหลผ่านเข้ามานะครับให้เป็นน้ำปัสสาวะนั่นเอง นะแล้วก็ขับถ่ายขับ ผ่านไตลงสู่กระเพาะปัสสาวะนะครับ อ่ะอวัยวะ ที่ขับถ่ายระบบปัสสาวะก็จะมีท่อไตนะครับมีกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ท่อปัสสาวะ นะครับนะไตก็จะเป็นตามรูปเลยในลักษณะของไตนะครับเป็นแบบนี้ ท่อไต กระเพาะปัสสาวะนี่ครับ อ่าอยู่ตรงท้องน้อยของเรานะครับแล้วก็ท่อปัสสาวะ กระบวนการของไตนะครับอย่างนี้ นะไม่อธิบายแล้วกันนะครับ ถ้าสนใจก็พอหยุดแล้วก็ อ่านดูได้เลยนะครับ มาดูเรื่องการสร้างเสริมนะครับของไตเราดีกว่าว่าจะทำยังไงข้อแรกเลยคือคุณไม่ควรกลั้นปัสสาวะเมื่อรู้สึกเมื่อรู้สึกปวดปัสสาวะอุจจาระบาดไว้ไม่ควร อ่ะดื่มน้ำสะอาดอย่างน้อยวันละแปดแก้วอันนี้ควรครับ สังเกตการถ่ายปัสสาวะและสีของปัสสาวะเพราะอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นสามารถบอกโรคได้อ่ะอันนี้ควร แล้วก็เมื่อมีการผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ กับระบบทางเดินปัสสาวะก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์อ่ะอันนี้เห็นด้วย แล้วก็ก่อนเดินทางไกลนะครับควรปัสสาวะให้เรียบร้อย อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่ว่าเราปวดแล้วเราไปอั้นนะครับ มันจะมีโรคต่างๆที่ตามมานะครับ อ่าและนี่ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับระบบ สิบ ระบบในร่างกายนะครับนะแต่ละร่างกายก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็การทำงานต่างๆ ที่จะทำให้มีประสิทธิภาพนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็หนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับการครับ การพักผ่อน นะการป้องกันอุบัติเหตุนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย การอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะการอยู่ในสถานที่ที่มีการบริสุทธิ์ นะครับ เหล่านี้ทั้งหมดก็จะช่วย แทบทุกระบบเลยหรือทุกระบบเลยนะครับ อย่างเช่นรับประทานอาหารครบห้าหมู่กับนอนพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายเนี่ยมีละสามอย่าง ดีต่อทุกระบบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็น ความรู้ที่นักเรียนไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะครับ แล้วก็นำไปศึกษาความรู้นะครับ แล้วก็ศึกษาในความรู้ในวิชาศึกษาต่อไปนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่แล้วกันนะครับ ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ โอเคครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ